พบกับช่อง gggrammy Channel นะคะทุกคนก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Silly Devil นั่นเองค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราก็จะลองมาเป็นนักแคสเกมมือใหม่ค่ะทุกคน เกมนี้นะคะเป็นเกมที่แบบว่า Devil ก็คือแปลว่าปีศาจใช่ไหมทุกคน แล้วคือเกมนี้คือตัวละครคือมีความน่ารักมากๆนะคะทุกคนนี่นะคะ เราก็สามารถแบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวนะคะน้องมีสามารถมีหลายสีนะ คือเขามีหลายสีมากนะคะทุกคนเราอยากได้สีไหนก็สามารถเป็นสีนั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นน้องตัวสีฟ้าแล้วเราใส่ชุดนี้กันนะคะ แล้วชุดเนี่ยก็มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะคะ ทุกคนก็ โอเคเราจะเป็น เราชื่อของเรานะคะก็มีความให้มัน devil สมกับชื่อเกมนั่นเองนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะค่ะคือเกมนี้นะคะทุกคนมีโหมดใหม่ด้วยทุกคนคือเพื่อนเราบอกว่าอันนี้เพื่อนเราเป็นคนแนะนำเกมนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นเกม Silly Devil นะคะ เราอ่านชื่อถูกไหมก็ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถติชมเราได้นะคะว่าให้เราปรับปรุงตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแก้ไขนั่นเองนะคะแล้วถ้าใครอยากดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ไปดูคลิปนี้กันเลย ไปดูเกมนี้กันเลยค่ะทุกคน แล้วคือเกมนี้นะคะ คือมันมีโหมดหลายโหมดมากๆนะคะ ทุกคน แล้วคืออันนี้เป็นโหมดใหม่นะคะ โหมดใหม่เนี่ยคือเป็นโหมดซ่อนแอบค่ะทุกคน คือเราเนี่ยเราจะลุ้นว่าเราอ่ะจะได้เป็นปีศาจหรือเปล่า หรือว่าเราจะเป็นผู้ทำภารกิจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยค่ะ เกมนี้นะคะเราจะได้เป็นโหมด ซ่อนแอบนะคะทุกคน แต่ว่า part หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูโหมดอันนี้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นโหมดนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็มาอยู่กันในเกมแล้ว นี่นะคะทุกคน คือเล่นได้ทั้งหมด 10 คนนะคะ เซิร์ฟที่เราเล่นนะคะ เป็นเซิร์ฟเอเชียนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็มาสู่กันในห้องที่เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้เป็นปีศาจหรือเปล่า เราไม่ได้เป็นปีศาจค่ะทุกคน เย้ เราเป็นผู้ทำภารกิจนะคะ เราต้องทำภารกิจของเรานะคะ ให้เสร็จรู้เรื่องนะคะ แล้วเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะทุกคน ถ้าเขาไม่ตามฆ่าเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแผนที่กันว่าเรามีตรงไหนบ้าง เราก็กลัวเขาตามเนาะอะไรอย่างนี้ เราก็รีบทำภารกิจตรงที่มีก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นเราขออนุญาตเช็คก่อนว่า ตอนนี้ปีศาจอยู่ตรงไหนนะคะ ปีศาจตรงนี้อยู่นี่ แล้วอีกตัวล่ะ อีกตัวนี่คือหลุดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะแอบหนีนะ คือตอนนี้เขาคาบเดียวแล้วทุกคน เราต้องทำภารกิจตรงนี้ ตรงไหนเนี่ย คือไปอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ นี่นะคะทุกคน 5 10 10 14 โอเคเสร็จภารกิจแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่าปีศาจนี่อยู่ตรงไหนนะคะทุก เฮ้ยทุกคนเราเจอปีศาจค่ะ เราจะหนีนะคะ เขาเห็นเราหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน เฮ้ยเพื่อนเราตายทุกคน นี่นะคะทุกคนเรามีตรงนี้ เราก็จะภาพมาต่อนะคะ เฮ้ย เรากลัวเลยนะเนี่ย เรากลัวเขาจะจับเราได้นะคะ เฮ้ยปีศาจฆ่าคนไปแล้วทุกคน เขาอยู่ไหนดิ เขาอยู่ไหน เขาอยู่ห้องไหน เรามีทำภารกิจตรงนี้นะคะ เขามีใส่ เราก็คือล้นมากแล้วทุกคน ล้นว่าเราจะถูกฆ่าไหมเท่านั้นเลยค่ะ นี่นะคะ เราเหลือภารกิจตรงนี้ห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คก่อน ว่าเขาอยู่ห้องไหน เฮ้ย อยู่ห้องที่เราจะไปทำ quest พอดีเลยนะคะ เฮ้ยอย่าเพิ่งลงมานะ ไปไหน ฮอแล้วไปฮอโอ๊ยออกสิ ออก มาฮอแล้ว จะถูกฆ่าไม่ได้ เราจะหนี เราจะหนีนะคะทุกคน เราจะหนี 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 ตอนนี้เหลือ3คนนะคะทุกคน เราจะหนีนะคะ เพราะว่าฉะนั้นแล้ว เราไม่รู้ อุ๊ย เขาต้องมาฮอแน่เลยทุกคน เราหนีลงมาข้างล่าง หนีลงมาข้างล่าง หนีข้างล่าง อยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงแค่ตรงนั้นนะทุกคน เราเหลือเฟสเดียวอะ ไหน อยู่ไหน เฮ้ย กากบาทไม่ได้อะ มันเครื่องมันชอบแหลกอะทุกคน เราจะหนีนะคะ คือเราไม่รู้ว่าเขาจะตามเราไหม แต่ว่าเราขอหนีก่อน นะคะทุกคน เพราะตอนนี้เราเหลือเราแค่2คนนะ เราต้องมาเรียงตัวอักษรค่ะทุกคน ตัว J อยู่ไหน J กับตัว R ค่ะทุกคน เย้ทุกคน เราชนะนะคะ Silly Win ค่ะ เย้นะคะทุกคน เราแบบใจเต้นมากทุกคน คือเราใจเต้นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเล่นอีกสักตานึงค่ะทุกคน คือเมื่อกี้คือแบบว่ามีความใจเต้นนิดหนึ่งนะคะทุกคน อุ๊ย เราจะโดนปีศาจจับได้ไหมอะไรอย่างนี้ เราจะโดนปีศาจฆ่าตายไหมนะคะทุกคน แต่แบบ คือแบบ โอ้ย เราตื่นเต้นมากนะคะ เราก็ยังเล่นเป็นตัวสีนี้นะคะ รู้สึกว่ามันเท่ดีนะคะ เป็นชุดเหมือนเพิ่งหนีออกจากคุกนะคะทุกคน เหมือนโดนปีศาจแบบจะให้จับเข้าไปในกรงขังอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าครั้งนี้เราจะได้เป็น ทุกคนคะ ครั้งนี้เราได้เป็นปีศาจค่ะทุกคน เป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามฆ่าคนกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ คือเกมนี้คือปีศาจเนี่ยอยู่ได้ทั้งหมด 12 วินะคะทุกคน เราก็พอตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะตามหากันค่ะ นี่นะคะทุกคน เราจะมาดูกันว่าเขาอยู่กันตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราแยกไปดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้ตามตัวถูกนะคะ โอเคค่ะทุกคน เราดูสถานการณ์แล้วว่าอยู่ตรงไหนบ้าง นี่นะคะ เราก็ฆ่าตัวนี้ไปแล้วนะคะ อุ้ยทุกคน แต่อันนี้คือแบบรอตรงนี้นะคือนานมาก <laughs> เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก อยู่นี่กันหรือเปล่านะ เราจะมาลองตามล่าหานะคะ เมื่อกี้วิ่งตัดหน้าเราอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน นี่เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกนะคะทุกคน ก็คือต้องรอตรงนี้นะคะ 8 วิค่ะทุกคน รอเขาบูทนะคะ คือตัวนั้น คือตัวแดงไม่ช่วยฉันฆ่าเลย ช่วยฉันฆ่าหน่อยสิ ฉันตามหาคนเดียวนะ อยู่ในนี้หรือเปล่า ก็คือคนนี้ก็คือบอกให้รันหลายรอบมาก ฉันจะหนีฉันพ้นหรอ จะหนีฉันไม่พ้นหรอก เอ้ยทุกคนหนีไปแล้วอ่ะ ฉันอุตส่าห์จะตามฆ่าซะหน่อยอะ อยู่ไหนกันเอ่ย ออกมาเถอะนะ เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นไปที่ฮอกันค่ะทุกคน ไปตามล่าหาตัวผู้ทำภารกิจนะคะ คือตัวนี้ไม่ทำภารกิจเลยค่ะทุกคน คือตัวแดงไม่ช่วยเลยค่ะทุกคน เราคือหาคนเดียวคือแบบมือคือไปแล้วนะทุกคน มือคือไอ้นี่แล้ว เอ๊ะ อยู่ไหนกันนะ ออกมาสิ ออกมาให้จับนะ ไหนดูสิ ดูแผนที่ อยู่ที่ฮอนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเดินตอกแตกไปฮอกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนนี่จะตื่นตัวกันนั่นเองนะจ๊ะ อยู่ไหนกันนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ยังอยู่ฮออยู่เลยอะ อยู่ห้องนี้กัน เองจะอยู่ไหนกันนะ เอ๊ะ อยู่ห้องนี้กันหรือเปล่า เฮ้ ห้องนี้ก็ไม่มี <laughs> เฮ้ ห้องนี้ก็ไม่อยู่ แอบกันเนียนจังเลยนะเนี่ย คือแอบกันเนียนมากทุกคน เอ๊ะ ก็มาอยู่ห้องนี้ เล่นซ่อนแอบกันหรือไง เจ้าเล่นซ่อนแอบกับข้า ข้าก็จะหาเจ้าจนเจอให้ได้ คือมีคนแบบช่วยมากเลยนะทุกคนแบบให้รันอะ นี่โดนฆ่าซะ แล้วสิ <laughs> นี่นะคะทุกคนเราจะหาอีก3คนนะคะ ดูว่าเราจะเจอไหมและเราจะชนะ ทีมทำภารกิจหรือไม่ นะคะทุกคนเราก็จะตามล่าหานะคะ อยู่ไม่ไกลใกล้ๆจากเราแล้วก็ นี่ตัวนี้ตัวเดิมเพิ่มเติมคือมึงหนีฉันไม่พ้นหรอ นี่ตัวนี้จะมาตามฉันมาทำไมเนี่ย เห็นไหมมันหนีไปแล้วอ่ะ ทุกคนคะเราแพ้นั่นเองนะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็ เรานะคะทุกคนก็อันนี้นะคะเราก็เล่นให้ทุกคนได้ดูนะคะทุกคนก็อย่าลืมสามารถติชมกันได้นะคะทุกคนหรือว่าอยากให้เรานะคะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนหรือว่าเสียงหรือว่าซาวต่างๆนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะให้เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกด Subscribe นะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเองนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย